สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องๆ FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดียามเช้าครับ ยามเช้าของวันที่ 3 นะครับผม บรรยากาศก็ ตื่นเช้ามาก็มีหมอกครับ มีหมอกยามเช้า ส่วน เจ้ายักษ์ก็จอดอยู่นู่นครับผม เช็ครถครับ เตรียมความพร้อมออกงานกัน ส่วนเจ้าวาเลนไทน์ก็จอดนู่นครับผม คู่กับเจ้าสมพงษ์ ส่วนเจ้าร็อกกี้ ทำท่อมาใหม่ครับจอดอยู่นี่ โน่ตื่นมาแล้วเนาะ ตื่นมาบีบอะไรก็ไม่รู้เนาะ เซนนนเซนนน อยู่ไหมนี่ โอ้อยู่ครับ กาวนี่เหนียวเลย ติดอยู่เลยนะครับ คราบนี้มีแต่คราบดินนะนี่ รถวิ่งผ่านครับ Morning
นั่นชูยังไม่มาอีกเหรอ
ยังเลย
อุตส่าห์ตื่นมารอตั้งแต่6 โมง
ใช่ไหม
ตื่นตั้งนานแล้วนอนเล่นโทรศัพท์
เหรอ ดูเจ้ายักษ์ครับ คันนี้ก็ขับสบายนะพี่น้อง ขับสบายครับ ผมก็ว่าขับสบายดีอยู่นะ ในความคิดผมนะครับ คราบเนี่ย มันไม่ได้ล้างครับ เนี่ย ขัดขัดขัดก็ออกแล้วครับ แต่น่าจะไม่ได้ขัดเนี่ยดู มันเป็นตะกอนครับ เป็นทุกอันเลย มอง ยักษ์ใหญ่ คันนี้ก็ จะเป็นท่อแฝด6ครับ สวยแฝด6ท่อเยอะมากเลยครับ ดูข้างหลังโอ้ น้องนนท์ก็ไม่ดึงออกเลยเนาะ ไม้นี่ สีโป้เริ่มแตกแล้วครับ รถยังไม่ถึงปีเลย เนี่ย ตอนนั้นเกมไม่ได้เขาเชื่อมเต็มไง ถ้าเชื่อมเต็มเลยมันก็จะไม่เป็นไรครับ เชื่อมเต็มมันก็จะไม่แตก อันนี้แตกสีโป๊ทุกคันแล้วครับถ้าเชื่อมฝาท้าย นี่ตรงนี้ยังไม่ได้เชื่อมเลยเห็นไหมนี่ รอยมันแตกครับ ที่ฝาท้ายมันก็แตกหลุดออกอยู่แล้วครับสีโป๊ทุกคันแหละ มงฝุ่นท้องช้าง ผมชอบแต่แบตนะครับนี่แบตอย่างใหญ่เลย ใช้ไปเถอะแบตใหญ่ขนาดนี้นี่ ถังน้ำมันก็150 ลิตรครับ แกน่าจะซื้อแบบพวก อันนี้มาปิดตรงนี้เนาะ <coughs> พวกลายการ์ตูนอะดูสวยเลยครับ ปิดตรงนี้ แตรนี่โอ้ ไม่ต้องสืบครับ ลั่นแน่นอน นู่นมาแล้วครับ น่าจะเป็นรถอาจารย์ชูแหละ น่าจะใช่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถใคร ในความคิดผมน่าจะเป็นรถอาจารย์ชูนะครับ ใช่หรือเปล่า โอ้ ใช่ครับผม มาแล้ว ลุยงานกันต่อครับ ทีมงานเรา เราน้อยก็มาด้วยครับ น้องเฮลจาระบีเฮ้ย ว้า รถผมก็ นี่นะครับ ข้างหลังก็เริ่มมีผู้สนับสนุนมาแล้วนี่เกือบเต็มแล้ว ไม่รู้ของใครเป็นของใครบ้างครับ นี่ก็ เริ่มมีแตกมีอะไรบ้างครับ ธรรมดา ซีโป มาตั้งแต่เช้าเลยวะเหรอ มาตั้งแต่เช้าเลยวะ
ไม่ครับ โมง นี่โมงอะไรจ้ะ
ตอนนี้นะ7 โมง 8 โมง 7 โมงกว่า เมื่อก่อนคันนี้ก็เป็นท้องช้างนะครับแต่ผม มาเปลี่ยนเป็นหน้าเต็มครับ ท้องช้างทรมานนะต้องมาเอาดินออก โซ่ก็ขาดบ่อย เวลาดำดินนะครับเหมาะสำหรับแค่ถ้าท้องช้างนะในความคิดผมนะเหมาะสำหรับรถล่องครับ รถที่วิ่งล่องอ่ะเหมาะครับ แต่ถ้าแบบ รถที่วิ่งดิน ไม่เหมาะนะครับ แดดเริ่มออกแล้วครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเสี่ยบอย6ล้อซิ่งดินด่วนด้วยนะครับสวัสดีครับ